ครับกับสวัสดีครับปู
ค่ะนมัสการปู่
เจริญพรเจริญพร
สวัสดีกลางดึกมื้อนี้เป็นไงน้อปูคิดว่าปูสิฝันดีบ่เฮ็ดจังไดค่อย ลูกหลานค่อยได้มาถามปูว่าความฝัน หรือว่าเลขลาวก็ดี หรือว่าเลขฮานอยก็ดีมื้อนี้ ก็มีโอกาสถูกอยู่แต่ว่าก็ พี่น้องเพิ่นสิถูกบ่เฮ็ดจังไดก็ปูให้ นิมนต์ปูเว้าให้ฟังจังไดนะครับ
ว่าก็ได้ข่อยก็เลิกแต้มหนึงละยามใดก็ได้คันผู้ใดเอาเป็นก็ได้อยู่บอก28มันก็ออก18จังซี่เนาะ อีกแล้ว
เลขลาวบอกปูบอก28บ่มื้อนี้
แม่น28 68
28 68ออก18โอ้ยมาสูตรเก่าเนาะปูเนาะ
มาสุดเขาเลขกันบอก อันถ้าน้อยก็บอก33มันบอก3 34มันก็ออก33เนี่ยมันก็ลดลงมาแต้มนึง
มาสูตรเก่ามื้อนี้ก็ได้
ก็เลยจำ
เมื่อวานนี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็มาสูตรเก่ามื้อนี้ก็มาสูตรเก่า
นี่ก็บอกคู่มือเนาะก็บ่ได้ตรงปานนั้นเนาะ
อย่างละแต้มจับทางปูถือ
เออ
เห็นไหม
เออผู้ใดจะ
อันนี้มันออก17อันหน่อย
อืม
ตัวนี้ปูเก้าปูบอก
อืม อืม
82มันออก81
มื้อนี้บอก82ออก81ของเรา
แม่น
แต่ว่าฮานอยนี่ เขาก็ คือเก่า บอก 43 ออก33
เขาว่าเดินจงกรมไปอยู่หั่นก็บอกแล้วเนาะ39 เด็กเล่าเด้อแม่น
ว่างั้นติ
เด็กเล่าก็18เด้อ18กับ28ก็วางสิเนาะ มันก็ออก มันก็กระทันหันเนาะก็บ่ได้มาบอกกันแล้ว
กระทั่งนั้นก็ว่า
มันกระทันหัน ส่วนเลขใหญ่ก็ เลขใหญ่มันสิเป็น ตัวเก่าล่ะแต่ว่ามันสิเปลี่ยนแต่หลักร้อยนะ เลขใหญ่ก็ได้
มันสิเป็นเลขหลักร้อยติปู่
แม่น502นั่นล่ะบัด
โอ้สิเปลี่ยน
ผมมักอยู่เด้อมักอยู่ขึ้นมักนำปู่อยู่
เลขใหญ่สิเปลี่ยนเป็นหลักร้อยเป็น 502
502นี่ คือว่ามันสิมาเปลี่ยนกับอันที่พ.ศ.ปู่เกิด
เออนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
2,000
2502เนี่ย
2502 2502มันก็ออก25มันก็ออกอีกมันก็ เด็กฮานอยก็ได้225นี่มันออก นี่ นี่
นี่พ.ศ.เราเกิดนี่
อ๋อเป็นพศเกิดปู
มันก็36ก็
เป็นพ.ศ.ปู่เกิด
พศเกิดได้นี่
ว่านี่อายุปีเพิ่นนี่63
อืม
63
ก็ซื้อ63กับ36ไว้จังซี่นะ
นั่นน่ะ เฮ็ดจังซั่นทำเฮ็ดแบบนี้ มื้อนี้ก็ออกฮานอยอีกเนาะ36เนาะ ออกฮานอยอีกมื้อนี้อยากหนีดอกเลขนะ มื้อนี้อยากหนีดอก
แต่ว่าที่จริงตาแต่ปู่ปล่อยเลขมาหั่นตาพุ่นมานี่ ปู่ฝันดีบ่หรือว่ามี ผู้มันว่าย่ำบ่คือจังไดซั่นนี่
ก็ฝันดีนะ ก็ฝันดีนะ ก็บ่ฝันดีก็มันนั่นนะเขาก็มาย้ำ02อยู่เด้มาย้ำ แต่ว่า36 63นี่บ่ย้ำบ่แต่02นี่ย้ำดู
บ่ย่ำเลยแม่นบ่
ยำดู
เที่ยวมาย่ำดูอยู่
แม่นหาก็เห็นดูได้หานี่
อืม
หานี่ก็เห็นดู มันสิเป็น502นั่นล่ะ
ปู่อย่าย่านว่ามันหลายตัวเด้อ คันตัวใดฟ้าฟันแดงครึ่งนี่บอกพงเขารวยเลยแต่ไป ครึ่งก่อนว่างัน
<laughs> เอาก็ยังบอกอยู่ว่า102มันแดงอยู่อย่างว่า
อันครึ่งก่อนว่างันนี่มันเสียหลักนะปู่ <laughs> เนาะเนาะ08 038
กับ76 นี่นะ76มันก็แดงบอก
8008ได้300ก็ได้ มาเรียกเล่าโอ้ย แต่ว่างวดนี้พยายามเลยปู่คันมันออกคันว่าปู่ฝันว่าตัวนั้นว่าซั่น สิเป็นเลขเล่าเด้อสิเป็นเลขหยังก็ได้แต่ว่าความฝันตัวนี้ มันมีความหมายคือว่าให้เป็นเลขไทยๆนำให้ปู่ว่าโลด
มันนี่แหละขึ้นมือธรรมดามันสิเหลืออีก3 มื้อมันสิ อยู่แต่ใดมันคือหูจักมื้อแลงนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
หูจักมื้อแลง มันตัวใดสิอยู่นะ
ได้สิอยู่บ่อยู่เนาะ
ค่ะ
แม่น3 มื้อเด้เขาจะ
ภายใน 3มื้อนี่ปู่อาจสิฮู้
แม่นมื้ออื่นมื้อแลงนี่ล่ะ
ค่ะ
คือสิได้มื้อเช้าคือหูจักนะว่ามันตัวใดสิอยู่แท้
มื้อค่อยรอค่อยเนาะรอค่อยว่าปู่สิฝันจั่งใดมื้อแลง
แต่ว่าตัวนี้ก็ฟันธงไว้แล้วล่ะนี่
ค่ะ
คือว่าฟันธง02เลยไป
02ฟันธงแล้วเนาะปูเนาะ
ฟันธงเล่นบ่
ฟันธงเลย02บอกทั้งหมดนี่
502 402 802 902ก็ว่าไปเห็นบ่
02
ตามหลักร้อยมันมา
เพราะมันมาได้แต่มัน จิตคนบอกเนาะจิตบอก02เนาะที่แรกเนาะ
อืม
เรียกไปให้บัญชีนี่มันเคยเป็นมันเคยออกแล้วคันบอกนั่น
ปูฟัน02ฟันธงนี่บนคือล่างปู
บน
บนเนาะปูเนาะ
บ่มีราง คือ76ตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
บอกว่านั่น บ่ได้นั่น นี่รอบเด็กเนาะ <laughs> รอบเด็ก
รอบดอกมิดไนปู่
เดินจงกรมมาแล้วเนาะคนกวนก็เลย <laughs>
ปูกะฝากบอก FC ทั้งผ่านช่องก็ได้ปู
บอกอยู่ก็บอกกับว่าฟังเนาะ บอกว่าจังไดเนาะ โทรกันอยากโทรมาโทรมาจะเวียนใครอยู่
ก็มาส่ง6 โมงแลง ครับกันกายนั่นกะ หรือว่าปู่นี่เขา
สวด ซึ่งสวดมนต์ซึ่ง
พักแล้วหรือว่าเขาจิตสงเพิ่นบำเพ็ญภาวนาศีล พี่น้องก็คือสิ พ่อเข้าใจเนาะครับเนาะก็กราบขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาติดตามแล้วก็ ฮู้ว่าเวลาพระหรือว่าพระปู่เพิ่นเขา จำวัดเฮาก็ อย่าโทรเด้ออย่าโทรหาเพิ่นเด้อขอร้องทุกท่านทุกคน
คนว่าจังซั่น4 ทุ่มยังโทรมาเนาะ
4 ทุ่มก็โทรมา3 ทุ่มก็โทรมาสิมันก็เป็นการรบกวนปู่เขานั่งสมาธิอยู่เสียงโทรศัพท์มันก็ เป็นรบกวนก็เลยเป็นอันบ่ดีหรือว่า จิตตก
เป็นบาปเด้ที่บอกให้บาปเด้
มันเป็นมันสิเป็นกรรมเป็นบาปเพิ่นว่าซั่น
บาปเด้ยามข่อยนั่งสมาธิ
เพราะฉะนั้นแถวก็
มันบ่คือหานิกาย
อดใจรอว่ายามมื้อเช้าค่อยโทรหาปู่เนาะแม่นบ่
บอกซั่นโลดบอกว่าหานิกายกับธรรมยุทธ์บ่คือกัน เพิ่นมีการภาวนา ยามมื้อแลง
แต่ว่าส่วนเลข76เป็นไอ้ปู ได้ฝันบ่ได้ย้ำบ่เฮาจังได
76ก็ฟัน 76นี่บ่ย้ำแต่ว่าเห็นตัวแดงซื้อรถมันตัวแดง
อ๋อแต่ว่าเห็นตัวแดงมาแต่ทีแรกแล้วเนาะ
แม่นบ่ต้องไปตัวอื่นดอกยังว่าตัวเดียวเลขล่างเนาะ
76กับล่างคือเก่าเนาะปูเนาะ
ตัวล่างคือเก่า
ส่วน936นี่ คือสิบ่แม่นดอกมันเก่าเนาะมันบ่
เอาไว้เอาไว้คือเก่าเหรอเอาไว้คือเก่า
แต่ว่าเอาไว้คือเก่าแต่ว่าก็
ตัวบ่ค่อยบ่เน้นเนาะตัวค่อยเน้นคือ
บ่คือบ่เน้น
เน้น02มันสิไปมีหา มาแก้มนะเพราะว่าเห็นท่านหา
ถ้าหลักร้อยก็เป็นหาแม่นบ่ปู
502มันงามอยู่เด้
ค่ะ
ไปคนหนึ่งนี่ได้บาดหาเนาะ
เออ
ค่ะ
คืออยู่แต่ว่าคืออยู่ดอก
502บ่ออกตัวไหนเด้หาเลข502นะ
502 502
เขาก็บอกว่าเลข02นี่บ่ออก นั่นเด้อมันออก10 ปีเด้อบัดนี้มันสิออก
ในความฝันปู่บ่
แม่นแม่นในความฝัน
ว่าจังได ในความฝันปู่นี่ฝันว่าแนวค่อยได้102 502นี่
เอากันยังว่า มันก็บอกแต่ตองหมดเด้02หานี่
แต่อันว่าเลขบัญชีมันบ่ปู่
แม่น หาบัญชีมาก็มาเห็นตัวนี่เด้
บัดนี้เลยมันได้มิดบ่ได้บ่
นิมิตเห็นเห็นเป็นตัวนี่
หลังๆมานี่ บัดนี้เห็นเป็นโตบัด
ตัวกระแดงแล้วก็มันนั่นก็เฮ็ดเป็นว่าเฮาสิเปิดเลขเล่ามันบ่ออกเด้ มันบ่ออกหาน้อยอีกเด้บัดนี้
โอ้เนาะ
บ่มื้อนี้ก็ยังบ่ออกอีกอยู่บ่
ค่ะ
ออกอีก นี่ล่ะ ซุมข่อยบอกออกไปนี่ออกเบิดกูตัวนี่เลข
นี่ออกเนาะปูเนาะ
36ก็ออก 39ก็ออก93ก็ออกนี่
นี่ออก ออก
02ก็ออก
26 36 02
ออกเบิดกูตัว
บัดนี้จากนี้ไปหาสามมื้อนี่
บ่แม่นสามมื้อแล้วมื้อแลงนี่แล้ว
ปู่พยายามเน้นเนาะเน้นเลขเงี้ยวเนาะมันเนาะ
เด็กไง
ส่วนฮานอยส่วนลาวก็
บ่ มีคือเก่าน่ะ
นอกไป ต่างหากส่วนที่ฝันว่านิมิตก็ให้ปู่ว่าไป
เอาคือเก่าได้คือเก่าเด้อ
แต่ว่าส่วนเลขใหญ่ก็
แต่ว่าเลขไงมันอยู่แล้วนะเลขไง
ให้ปู่นิมิตเอาว่าเลขใหญ่เด้อเมื่อใดสิมาตัวใดสิมาก็มาบอก ภายใน3มื้อนี่ให้ปู่ว่าอธิษฐานไปโลด
ยังว่าบ่หนีดอกเลขกัน02คือว่าสิอยู่แล้ว
ย้ำเนาะถือว่าย้ำเน้นไปเลยนั่นบ่ปู่
แม่นแม่นเน้นแล้ว
502เนาะบ่
เลขบนเลยเลยบอกความเลย 502
เลขบนเพิ่นว่าปู่เลขบน502ว่าซั่น
ไปซื้อได้ก็ ซื้อแต่บ่ซื้อ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ได้ยินว่าปู่สิเทกระเบื้องโอเทนั่นบ่ปู่ก็
เทปูน
สิเทปูนบ่
ปูน
เทปูนที่ก้อนจิตเนาะไปหากุดปูเนาะ
25คิวมันก็ออกมื้อนี้เด้สอง
โอ้ 25คิว
ออกเรียกหาน้อยอีกเด้
ออกข้างน้อย25อยู่
25อีกเด้
ปู่คือว่าซั่นมื้อเช้านี่
โอ้ ยเว้าหยังเนาะ
<laughs> ว่าสิ ว่าได้ไปนำมันนั่นเว้ยเลขก็ได้
เว้าไหนก็ไปออกมานั่นแหละ
ทุนตัวอ่าน2 5 6เส้นบ่
ว่าเส้น นี่คันผู้ใดจำได้ข่อยบอก43มันก็ออกเป็นนี่ล่ะที่แต้มเดียวลงมา
บ้านนี้ปู่มื้อนี่ถ้าคนงานมาจากคนนี่นับไว้เด้อมันจะบ่เป็นตัวเลขซะวะ
มันสิ
เฮ็ดงานจากคน
บ่แล้วเบิ่งมันสิจักตารางเมตรนั่นล่ะ
ถึงทางเวียนบ่ <laughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมื้อนั้น เอา มื้อนี้พงผู้รวยบ่เสียตังค์ <laughs> ถือว่าบ่ได้ตังค์บ่เสียตังค์ <laughs> เมื่อวานเดี๋ยว อูดหลุดเลยบ่ได้ทุน
มันแล้ว07ฟังกันเอา
บ่กันเอาเนาะ
คือจะ 06นั่น มันก็เคยเป็นซั่นเนาะ
มื้อนี้บ่ซื้อออกอีก ออกอีกอีหลีมื้อนี้ ตอนมื้อนั้นบ่ซื้อเอามื้อนั้นปล่อยโลด <laughs> ปล่อยไปก่อนโลด ให้มันเป็นจักมื้อหนึงก่อน
502อันบ่แน่เดี๋ยวอาจจะออกข้างนอกอีกก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่น502
502นี่ติ
แม่น อาจจะออกข้างนอกอีกมันย้ำกันมันมาสองมื้อสามมื้อ
อ๋อมื้อนี้ ไปออกฮานอยเนาะ
ออกข้างนอกอีกเลยถึงออก
02มื้อหน้าต่อไปจะบ่ออกลอยบ่ บ่โคกมาออกลอยบ่
มันสำคัญเลย02ว่ะ เด็กงวดนี้ สำคัญที่สุดเลย
สำคัญเลยบ่
สำคัญกว่าตัวใหม่ตัวเก่า
เป็นตัวมั่นใจได้บ่ปู่
เอ้ยเด็ก 02
02 เป็นตัวมั่นใจได้บ่งวดเลขไงวะลอตเตอรี่ไทยแลนด์
โอ้ยวันที่ปังเลยนะวันนี้
เนาะอ๋อ
<laughs> ปูฟันธงแล้วได้ล่ะ
พี่น้องก็มาฟังมื้อเด้อว่าปู่มั่นใจว่าปังว่าซั่นว่า
ปูว่าฟันธงค่ะ <laughs>
คือสิแม่นอยู่ดอก อันบ่ปังก็แปะโอ้ย <laughs> แปะเสียหลัก
เขาเรื่องว่ามันออกแค่ แต่คนว่าคอยออกแค่มันออกแค่ดีเด้เห็นว่ามัน
ซึ่งปูที่ให้936มานี่ปูคิดว่าบ่มาแล้วแม่นบ่ปูคือจังใด
เคยมาอยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็น
บ่ย้ำบ่เน้นบ่ปู่
บ่ย้ำ
บ่ยำเฮาก็เอาไว้คือกันมันท่วมกับอายุข่อยพอดี
ค่ะ
มันก็สองตัวนี่นะ
มันเป็นเลขอายุเรา63
ค่ะ
36 เลย
อ๋อค่ะอ๋อ
พศเกิดพร้อมเด้นี่
ค่ะ
มันสิเคยออกคู่ปีมันเคยออกคู่ปียามนี้ละ
พศเกิดเราก็เป็น 502บ่ปู่
ค่ะ
แม่น มันเคยออกคู่ปี ปีใดออกปีนั้นเด้ฮอดยามนี้มา มันปีนั้น มันเคยออกคู่ปี เอาไปเสี่ยงเบิ่งให้ญาติโยมไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
คันฝันดีก็ซื้อหลายคันฝันบ่ดีก็ถอยตัวเนาะ
ค่ะ
ครับเอาซะเนาะปู่เนาะ
ให้ แนวทางเนาะ
รอเวลาอีก3มื้อ3วินาทีเนาะคือว่า3มื้อ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นมื้อใดมันสิปังบ่คือสิบ่ปังคือสิแปะพี่น้องมาฟังเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องเนาะปู่เนาะ
ที่
เอาปู่พยายามแล้วเน้นแล้ว3มื้อเพิ่นก็จะพยายามดอกให้คำตอบมื้อนั้นเพิ่นว่า
มื้อเช้ารอฟังเบิ่งปูอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ปู
ฟังคำว่าปู่อีกทีนึงมื้อเช้าว่ามันสิโป่งมันสิแปะ คันโป้งกับพี่น้องก็ได้เตรียมตัวเตรียมจัดตัวนั้นบ่ <laughs> มีอยู่มีพวกแต่เลยดำแล้วประจำปู่เอ้ย
ไม่ คั
แล้วสิเวลาใครเขาเมียมาจากแล้ว
น
<laughs> บ่มีกันไป
คือเก่าว่ามันสิแม่นแล้วเนาะคือเก่าว่าสิปังแล้วแหละเนาะ มันก็เห็นดูปัน มาดูปัน
ครับ
ตัวอื่นบ่มาดูเด้
ครับ ครับเอาแล้วกันเนาะปู่เนาะคันเป็นสันนิลิกันลูกหลานเพิ่นก็สิ
ตัวอื่นบ่มาดู
เพิ่งบุญญาบารมีปู่คือเก่านะงวดต่อไปก็ได้เพียว่าผ่านเลขปู่มางวดนี้ก็ยังไสโยได้ เที่ยงที่มันผ่านไปงวดที่ต่อไปต่อขึ้นหลังปุ่นเพิ่นก็ว่าเบิดหลายบ่ถูก อันเลขปู่เข้างวดนี้แสดงว่านี่โอ้ยบุญมาวาสนามี ศาลาปู่ก็สิแล้วทางอ้อมวัดนี่แล้วเบิดเลย ห้องน้ำห้องในเฮ็ดกุฏิอีกก็ยังได้เลยครับไปอันเข้างวดนี้นะปู่เนาะ
มันก็ซ้ำว่าเขาแล้วหันคนเอาบ่เป็นซื่อ
บ่เป็นคือว่าละ
ต้องบอกกูคนเนาะ
เลขปูมันเข้าอยู่เด้เข้าอยู่แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นเฮาพลาดซื่อๆ
โอ้เป็นซื้อผ้าได้ซื้อว่ามันแดงยังครึ่งวันนั้นเป็น
ค่ะ
รอพลาด
ท่าน้อยแล้วซั่นนะ
เมื่อเรื่องฝันเด้อปู่คันมันแดงครึ่งนี่ บอกผมเลย ผมสิไปจัดเอาผู้เดียว
บ่ได้มันฝันมันบ่เลขฝันบอกหันนี่ว่ามันเลขฝัน ตัว02ก็บ่มันเลขมันเลขฝันแต่ต้องงวดมันก็บ่แม่นฝันมันก็เห็นตัวคือกัน76นี่ก็เห็นเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่เลขฝันอันนี้76แต่ว่าเลขเป็นเลขสมาธินี่
ตัวฝันเขียนไว้เด้อแม่
โอ้ตัว76นี่ปูฝันเนาะ
ฝันมันก็ออกคือกัน
76 ไปเรียกฝัน
มันก็ออกคือกัน ระวังเลขฝัน
ฝันนี้ตัวตะเคียนมันว่าน่ะมันว่าปูว่า กับตัวเนี่ยกับ36336
เลขฝัน
เนี่ย
เด็กฝันก็มันกันว่าเขาสมาธิก็เขาเลขนี้ยังปะเลขฝันนะว่าอย่างว่าเอา
ตัว 3ตัว 936น่ะ ฝันกลางดึกมื้อนี่ปูเอาแต่ว่า
เอา FC ถ้าฟังปูอีกเทื่อนึงมื้อเช้า
สิมีโศกแท้
สองตัว
ครับพี่น้องก็ มื้อนี้ได้มาฟังปูฝันกลางดึกหรือว่าก็บ่ดึกบัดนี้ครับประมาณ3ทุ่มกว่า3ทุ่มกว่าๆหรือว่า2ทุ่มเนาะครับเนาะ พี่น้อง ก็พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อมีประกาศจดไว้เป็นเพียงแนวทางครับพงษ์พารวยได้มาบอกให้พี่น้อง FC ได้มีส้มกัน ส่วนตัวเลขของปูกระเบื้องแตก เพิ่นก็ฝันแล้วครับว่า เพิ่นมั่นใจขึ้นว่าสิเป็น502กับ63ก็ ของบันตัวเก่าเนาะครับก็บ่ทีมกันแต่ว่า ผู้ที่ฝันมาแล้วคือว่าฝันมาแล้วก็จดไว้ครับ ก็ลองลงมาครับเป็นเลขบนเนาะครับเป็น02นะครับ เป็น002เลยเนาะ
สองมันสอง
02ครับ02ครับประธานโทษ502แล้วก็2ตัวคือว่า63แล้วก็02แล้วก็76 76เป็นเลขรางนี่ก็คือจังสิฟันดีกันทุดาทุสาเนาะครับส่วน5น้อยส่วนลาว อาจสิถูกอาจสิบ่ถูก เพิ่นให้ไปเป็นลาวก็ไปบอก5น้อยซะ02ก็ได้ว่าปูเลขปูนี่ไม่ขึ้นไม่ลงบางคนก็อาจสิสึกไปรับโชคไป เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจไหมเด้อครับเด้อ ความฝันของปูหรือว่าเลขของปู5น้อยหรือลาวนี่ มันจะขึ้นแต้มลงแต้ม เพิ่นให้43ออก33มื้อนี้ครับ แต่ว่าเรียก20เพิ่นให้ไปเรียกเล่าเต็มไปออกฮานอย ก็คือสิบ่ว่ากัน เพราะฉะนั้นพี่น้องก็จดจำกันเอา เรียกปูกระเบื้องแตกก็ที่เป็นทำนองนี้ ส่วนเล่าฮานอยนะครับแต่ว่าส่วนเลขใหญ่ก็คือบ่เปลี่ยนแปลง แล้วก็บ่ผิดพลาดบนคือบนล่างก็ล่าง เข้ามากลับนี่หายากดอกปูเนาะ มีแต่ตรงอย่างเดียว ซื้อบนคือได้บนซื้อล่างคือได้ล่างเพิ่นวางสั่น เพราะฉะนั้นร่วมยอดของมื้อนี้คือเป็นตัวเลขของปูกระเบื้องแตก มาฝันกลางดึกให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับ ครับเพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็ได้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งช่องพงษ์พารวยนะครับบางวันสิบ่พลาดกันติดตามคลิปไปไว้ต่อไป ขอให้พี่น้องลำๆเรื่อยๆทั่วหน้าต่อตา ก็อย่าลืมนอนหลับฝันดีนะครับเด้อโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วครับประมาณ3 มื้อ ยังบ่ยังอีกก็จะเกิดขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันนะครับกราบสวัสดีครับ